Repeat after me. ABC. Alphabet English. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ข้อ 1 คำในข้อใดคือ A คำในข้อใดคือ A ข้อ 2 คำในข้อใดคือ L คำในข้อใดคือ L ข้อ 3 คำในข้อใดคือ W คำในข้อใดคือ W ข้อ 4 คำในข้อใดคือ D คำในข้อใดคือ D ข้อ 5 คำในข้อใดอ่านว่า F คำในข้อใดอ่านว่า F